สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้ พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่ สร้างในยุค กลางนะครับ พ่อใหญ่มหาไปอ่านคลิปเจอ ที่ สมาชิกได้คอมเมนต์มา ในช่องนี้แหละครับ ช่องมหาส่องพระบ้านนี้นานแล้วนะครับ เห็นท่านถามอยากดูใกล้ๆขององค์นี้นะครับ องค์ที่กำลังชมอยู่เนี้ย ก็เลย นำมาตอบ ด้วย องค์พระเองเลยนะให้สมาชิก ท่านที่เป็นเจ้าของกระทู้ถามมาได้เห็น นานมากแล้วนะครับ เกือบ4 เดือนแล้วนะครับคำถามนี้ไม่รู้ว่า ท่านจะตามดูอยู่หรือว่าท่านจะ เข้ามาเห็นหรือเปล่า ก็ ถือว่าได้ ทาง กายกรรม ก็ได้ทำแล้วนะครับได้นำมาลงให้ ดู ตามที่ท่านได้ คอมเมนต์มาส่วนท่านจะได้เข้ามาอ่านเข้ามาเจอเข้ามาเห็นก็ให้เป็นเรื่องของ กายกรรมที่พ่อใหญ่มหาได้ กำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนวจีกรรมก็ได้กล่าวถึง หวังว่าท่านจะมีโอกาสได้เข้ามาเจอในคลิปนี้อีก ตามถ้อยคำ วจีกรรมที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวถึงณตอนนี้นะครับ อย่างองค์นี้เป็นองค์สร้างในยุคกลางนะครับ ช่วงต้น ของ ยุคกลางนะครับ แต่ละช่วงก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็เอาตำราไว้ก่อนนะครับ เพราะในยุค กลางแบ่งเป็น3ช่วง ช่วงต้นของยุคกลางช่วง กลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลางนะครับ เอาตามนี้นะครับเพราะว่าพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วตามที่สมาชิกท่านได้ถามมา เป็น3ยุค ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ยุคต้นก็แบ่งเป็น3ช่วงช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้น ช่วงปลายของยุคต้นนะ ส่วนช่วงกลางก็แบ่งเป็น3ช่วงดังกล่าวมา ยุคปลายก็แบ่งเป็น3ช่วง ช่วงต้นของยุคปลายช่วงกลางของยุค ปลายช่วงกลางของยุคปลายนะครับ แล้วแต่ละช่วง ก็อยู่ในยุคต่างๆนะเพื่อนๆเหมือนกับ ยุคต้นก็ช่วงต้นของยุคต้น ดังกล่าวมาก็จะหมายถึงพ.ศ. 2300 ถึง 2390 นี่คือเป็น ยุคต้นนะ ยุคกลางก็ 2391 ถึง 2300 2300 โดยประมาณนะครับนะ ตั้งแต่ 2391 นี่ถึง 2408 โดยประมาณนะนี่คือท่านแบ่งเป็น3ช่วง ส่วนช่วงปลายก็ 2409 ถึง 2415 เพราะว่าท่านมรณภาพในปี 2415 กลางเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาก็ว่าตาม ตำรานั่นแหละครับตามที่สมาชิกท่านได้กล่าวมา เพราะว่าพระในแต่ละยุคเนี่ยเขาก็จะสร้าง ในช่วงในวาระในคราวที่แตกต่างกันอย่างองค์นี้ เพื่อนสมาชิกเห็นมา ดูมาแล้วก็คอมเมนต์มาก็นำมากล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เราดูพระพักตร์ท่านสิครับ อันนี้คือก้อนผงพุทธคุณนะ เขาจะขาวใสเหมือนน้ำข้าวเหมือนเม็ดข้าวนะ เพื่อนๆดู เราจะเห็นซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่ของท่านนี่จะมีรอยนะ ร่องรอยการปรินะการปริการแตกเพื่อนๆดูนะครับนี่ ร่องรอยการปริการแตก อันนี้ พ่อใหญ่มหาได้เอ่ยถึงความเป็นธรรมชาติไว้แล้วนะ เก่า ก็คือเก่าแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินี่มาก่อน นะ เมื่อธรรมชาติมาแล้วเนี่ย ความเก่าอ่ะมันจะได้ไหม มวลสารจะครบไหมนะส่วนพิมพ์เนี่ยลองลงมา พ่อใหญ่มหาให้ดูพิมพ์ลองลงมานะครับสำหรับส่วนตัวพ่อใหญ่มหานะเพื่อนสมาชิกที่ถามมาท่านอาจจะ ดูยังไงก็สุดแท้แต่ว่า สำหรับพ่อใหญ่มหาเนี่ยย้ำทุกคลิปนะ หนึ่ง คือธรรมชาตินี่เขาต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับมันเป็นธรรมชาติไหมครับนี่ ร่องรอยการแตก เมื่อธรรมชาติ ยุคกลางนี่นะยุคกลางร้อย ยุคกลางเนี่ย 2391 ถึง 2408 นี่ยุคกลางเนี่ย ถ้านับเป็นปีก็170 ปีนะปัจจุบันเนี่ย170 ปี เมื่อเรารู้ว่าธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติเป็นแบบนี้170 ปีเนี่ยแล้วความเก่าได้ไหม ความเก่านี่มันเหมาะมันสมกับ ปี ที่เกิดขึ้นเนี่ย170 ปีนี่ไหม เมื่อความเก่าให้ธรรมชาติมันก็ต้องครบ นะ เราจะดูว่ามันไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักมาเนี่ยมันไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่แล้วนั่นแสดงว่า 1ความเก่าได้2ธรรมชาติได้3มาดูมวลสารทีเนี้ย เราดูมวลสารนะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ครบนั่น พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะ ก็จะมีร่องรอยการปริการแตกเพื่อนๆเห็นไหมครับ การปริการแตก ขอบข้างเขาเห็นไหมครับ ร่องรอยการปริการแตกเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับ เราเห็นร่องรอยอย่างเงี้ย เราก็ รู้ว่า งามแบบนี้งามแบบธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ พระพักเนี่ยเป็นผลมะตูม เพื่อนๆดูด้านในเห็นไหมครับ นี่เราดูระยะ ไกลๆประมาณนี้นะครับ เป็นกรอบโบราณนะกรอบเก่า องค์นี้นะครับเพื่อนๆถ้าให้ดูด้านหลังก็ไม่มีอันนี้ด้านหลังนี่คือเป็นกรอบ แบบโบราณ เปิดหน้าปิดหลังนะองค์นี้ นี่คือด้านหลัง ให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหลังเห็นแค่นี้นะเพื่อนๆองค์นี้นะ คลิปก่อนนี้พ่อใหญ่มหาให้ดูองค์นี้เต็มองค์แล้วนะ นี่เรามาดูด้านหลัง เรายังเห็นพวกเกสรดอกไม้นะ เนื้อผงเกสรเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยคล้ายๆกับเป็น เม็ดเหล็กไหลไฟดำแต่ว่ามีแคลไซต์อนาโกไนท์ผุดขึ้นเต็มเลยนะนี่ เพื่อนๆดูนะครับ ดูแบบใกล้ๆนะ ดูร่องรอยการปริการแตก รอยหนอนด้น รูเล็กรูน้อยเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นเต็มองค์เลยนะ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันแบบใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้มองนะเพื่อนๆร่องรอยการแตกเนี่ยของแท้เนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะคราบน้ำมันตังอิวนะ เนี่ย ถ้าหากว่าร่องรอยของการแตกเนี่ยดำ เขาก็ให้ระมัดระวัง แต่ละร่องรอยตาม หลืบตามช่องที่แตกออกมาเนี่ยมีคราบน้ำตาลซึมออกมาอย่างเงี้ย นี่แหละคือของแท้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วออกมา เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือ ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ องค์นี้ดูฉ่ำนะเพื่อนๆดูฉ่ำ นี่คือพระอุระ เราจะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำ แล้วก็ตามร่องการปริเนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ มีคราบนะ คราบน้ำมันตังอิ้วซึมออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูทุกจุดเลยนะครับ เราจะเห็น เหมือนเป็นนี่แหละครับ ก้อนผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เพื่อนดูซุ้มระฆังด้านในนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราจะเห็นร่องรอยการปริการแตกของท่าน ซึมออกมา สวยงามนะครับนี่ ซึมออกมาสวยงามเป็นธรรมชาติ องค์นี้นะครับเหมือนกับว่ามี ให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้นะครับ เป็นเม็ดทองคำนะเพื่อนๆมีเม็ดเดียวนะ ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะครับองค์นี้มีเม็ดทองคำ เม็ดหนึ่งนะครับอยู่ด้านใน ที่พระยมหาเอาไม้ชี้ตรงนี้นะครับ ดูเนี่ยเป็นเม็ดทองคำนะ อยู่ตรงนี้ เราดู ร่องรอยการปริการแตกของท่านนะครับเนี่ย เพื่อนๆดู องค์เป็นองค์หลวงสิทธิ์นะครับ องค์หลวงสิทธิ์เนี่ยเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาได้บอกไปแล้วนะครับหลายท่านก็ ขอบคุณมานะครับที่พ่อใหญ่มหาให้ข้อสังเกตดู เราจะเห็น ตรงมุม ฐานสิงห์เนี่ย ลักษณะเขาจะเชิดหัวขึ้น นะ แล้วจะเหมือนเม็ดไข่ปลานะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ให้สังเกตดูนะเราดูพิมพ์ของ องค์เจ้าคุณเที่ยงได้นะ 1-2 เม็ดเนี่ยลักษณะอยู่ตรง บางท่านก็เรียกว่าหัวเรือสำเภาเชิดขึ้นเนี่ยอยู่ตรงมุมนี้ จะเป็นลักษณะเหมือนเม็ดไข่ปลาอยู่เม็ดถึง2 เม็ดนะ ของแท้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้แหละครับไม่ชัดหรอกครับอย่างเงี้ยเลือนลาง ถ้าท่านมีท่านลองสังเกตดูนะครับ นี่คือมุมด้านในซุ้มระฆัง นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ย เม็ดแดง อันนี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เม็ดพระธาตุนะครับ เป็นหินอ่อนนะเนี่ย ลักษณะแบบนั้นเม็ดพระธาตุนะครับ นี่คือด้านใน เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ